นี้เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่มีวันเป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะฮะเป็นเดือนมหามงคลจริง
นะครับ มาทำบุญเพื่อถวายสังฆทานหรือว่านะครับในการสร้างบุญสร้างกุศลอันเป็นมงคลนี้เจ้าภาพ พี่น้องก็แจ้งทางเจ้าหน้าที่เขาไว้ได้
สาธุ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานา
สมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิก
สีลังวิโส ธะเย
อามะ นะครับ พระสงฆ์เก้ารูป กลับสู่ ที่นั่งของตัวเองนะครับด้านในคงเรียบร้อยนะฮะ
ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปู
วันนี้ในพื้นที่โดยท่านนายอำเภอบ้านค่ายนะฮะท่านในนะครับเดินทางมาร่วมพิธีสำคัญ แล้วก็ท่านนายแพทย์ผู้
ตังพระพุทธานังอาคาปาโต ปะโม ทติปทาคิเน
ประธานฝ่ายสงฆ์โดยท่านพระครูสุทัศน์ธรรมาภิรมย์ ได้นะฮะตามอัธยาศัยได้นะครับในระหว่างนั้น นำเรียนไว้เบื้องต้นนะครับในระหว่างที่ประกอบพิธีเททอง
เร อปราชิตปะรังเกติปิเสเกตังพระพุทธานังอาคาปะโตปังมโนกัมมังปณิทิเต ปนันทิวันตโนเอวังตวังวิช ปทาคินังปทาคินัง ตาตังสุ ทิตังสุขโน วิชันโตปะมะโรโคปะโกโหติเมตายะติกันโต
ถ่ายวิดีโอเข้าไปได้เลยพี่
ยะถาทิโก จะเน